เอาบัดนี้
หนึ่ง สอง สาม
มื้อนี้ครับ จะผ่าบักแตงโมสู่กิน ได้บักแตงโมมาตลาดครับ ลูกงามๆ สุกแล้วล่ะ ส่ำนี้พอดีผ่า จะผ่าเด้อครับเด้อ เอามีดผ่า ผ่าเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะผ่าเบิ่งก่อนครับ ยังบ่ผ่าเบิดหน่วย ผ่าเบิ่งหัวมันก่อนจักหน่อย เพราะเบิ่งสีว่ามันแดงบ่ สุกครับส่ำใดนะ ผ่าไปบัดนี้ ผ่า ผ่า ตาบ่เห็น <laughs> เอาผ่า แดงบ่ครับ อุ้ย สวยแดง ตาแซ่บเนาะ ผ่าเบิดหน่วยเลยบาดทีนี้ จะกินตรงไหนเนาะบาดนี้เนาะ แกะ แกะ ปอกเปียกครับ ปอกเปียก บ่ได้ผ่าเคิ่งกินครับ ปอกเปียกก่อน ตาบ่ค่อยดีปานใดครับ บ่ได้ใส่แว่นตา แต่เก่าใส่แว่นตา ปาดผิดปาดถืกอยู่ครับนี่ ยังอีกสองเที่ยพุ้นละ โอ้ เข้าไปเลิกอยู่ครับจักหน่อยนี่ ซาวแงะออก อู้ แดง แซ่บครับ แซ่บครับ ผ่า ผ่าอีก ผ่าอีก มือ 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 เอาผ่าอีก อีก อู้ แดง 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 บ่แล้ว บ่แล้ว ผ่าเคิ่ง อันละ โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ แซ่บ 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 ผ่าเคิ่งอีกติ อ่ะ ผ่าเคิ่งอีก นิ้วมือ นิ้วมือ อ่ะ ผ่า โอ้ ตาแซ่บครับ มาซิมอีกแน่นี่ พุ้นน่ะ งามบ่ครับ ผ่านี่ พุ้นน่ะ เป็นชิ้น เป็นชิ้น จะซิมเบิ่งนะครับเด้อ ปาก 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 เอาลงตำอีก แซ่บ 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 เยี่ยม เดี๋ยว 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 <laughs> มาจากเมื่อกี้เลย มือซ้ายมา โอ้ย มา มาไหม หวานๆ น้ำลายดีครับ อีกขวา อีกขวา ใช่ มันใส่คือยัดแฮงเลยวะ อีกขวา บ่ ขวาพอแล้ว ใช่ ใช่ เดี๋ยวหยำก่อน หยำก่อนนะครับ มันหลาย เม็ดหลาย เอาไหม เอาไหม ใกล้เบิดแล้ว เดี๋ยวมันบ่ตรง ปาก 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 ยัดมาตรงๆ นี่ อีก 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 โอ้ย หูดังแล้ว หูดัง หูดัง ปาก ปาก เอามา ยัด ยัดเข้ามา
งับต้อง
งอเข้ามา งอเข้ามา
ก็งับ งับเอาตัว
มันงับบ่ถึง เอามาใกล้ๆ มือแหม มือบ่สาวกี้เลย งอเข้ามาแหม มันงิกแงขึ้นฟ้าไปข้างหน้า มันจะถือ พอละ พอละ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ แซ่บอีหลีครับ เดี๋ยวพาหน่วยหน้าให้เบิ่ง อันนี้มันได้แบบมันได้ปอก กินบ่ได้ มีแต่เปียก โอ้ย นั่นละ มือขาดซะเนาะ บ๊ายบาย อร่อยครับ พอแล้ว เจอกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <coughs> พอเถาะไป โอ้ย มือเว้ายาก